สวัสดีครับผม <laughs> พี่ๆน้องๆนะครับ ชุมชนคนรักปลากัดทุกๆท่านนะครับผม ก็ไม่ได้เจอกันสนานเลยนะฮะ <laughs> พอดีว่าไปทำธุระปะปังมานะครับผมก็ยุ่งๆอยู่นะช่วงนี้ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ได้ทำคลิปให้ชมนะครับผมแต่นะครับผม ไม่พูดพร่ำทำละครนะครับผม วันนี้นะครับผมมีนี่ครับผม ผม นี่ครับผม อุปกรณ์นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับผมนะฮะมีประโยชน์ยังไง ในกล้องมันอาจจะดูใหญ่นะฮะจริงๆมันขนาดมันเล็กมากนะฮะ เนี่ยประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับผม เอาไว้ใช้สำหรับ การ ให้อาหารลูกปลา มันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวได้ชมกันในท้ายคลิปนะครับผม ก็คือเวลา เราให้เนี่ยเราก็จะเจาะวันนี้นะฮะ เราก็จะมาเจาะรูตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่บริเวณนี้นะฮะเห็นไหมมันจะมีตะแกรงอยู่ปึ๊บปึ๊บเราเจาะช่องเว้นช่องนะครับผม ห่างประมาณ นิดหน่อยนะประมาณ4 ขีดนะ 4-5 ขีดนะครับผม ช่องเว้นช่องเจาะรอบมันนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เจาะนะครับนี่นะครับ นี่ครีมฮะ เดี๋ยวเจาะแบบไหนเจาะยังไงใช้ยังไงนะครับผมเดี๋ยว ดูฮะ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนี่นะ วิธีการนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผม เจาะเข้าไปนะครับในเงี้ย ไปนี้ นี่นะ ไอ้นี่มีประโยชน์ยังไงนะครับผม พูดถึงประโยชน์ก่อน ประโยชน์นะครับผมเวลาที่เราเนี่ยฮะ สังเกตนี่จะเป็นช่องนี้นะครับผมเราก็เจาะเป็นช่องไปแล้วก็เจาะช่องนี้นะฮะ ประมาณ 4-5 อันนะครับผม ประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือ เวลา เราให้ผมเอาไว้ใส่ เต้าหู้นะครับผม <laughs> เอาเต้าหู้ใส่เข้าไปเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะก็เอาอันนี้วางในแบบ อ่างลูกปลานะครับเนี่ยอ่างลูกปลา ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แหละครับผม <laughs> ผ่านวิกฤตการณ์หน้าหนาวมานะครับผมก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเจาะให้ดูอีกช่องหนึ่งเดี๋ยว จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ฟ้าบนะฮะ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ พอเวลาเราให้อาหารเสร็จปุ๊บเนี่ย ข้อดีคือ เศษมันจะไม่กระจัดกระจายนะครับผม มันจะไม่กระเด็นกระดอนกระเด้ง ไปทั่วนะครับ แล้วเราก็จะเห็นได้ง่ายว่า ลูกปลาเนี่ยทานหมดหรือยังนะครับนี่นะ เห็นไหมเอ่ย นี่มันจะเป็น2ช่องนี้นะครับ แล้วก็เจาะให้รอบนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ว่า ข้อดีมันเป็นไงคือเวลาเราใส่อาหารไปปุ๊บเนี่ย ใส่ไปหมดปุ๊บ ลูกปลาก็จะเข้ามาในช่องนี้นะฮะเข้ามาปุ๊บ แล้วก็มาตอดกินปั๊บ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 นะฮะ เศษอาหารเนี่ยจะตกลงไปก้นบ่อน้อยมากนะครับผมแล้วก็มันก็จะ ลดเขาเรียกว่าอัตราการเน่าเสียของน้ำเนาะ เวลาเราดูเราก็จะดูง่ายว่าหมดหรือยังหมดแล้วมาเติมได้อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นนะง่ายมากนะเจาะรอบนะ เดี๋ยวให้อาหารยังไง ให้แบบไหน ไปดูครับ ไปกันเลย นี่นะครับผม คือตัวอย่างนะครับผมเวลาเราให้นะครับ นี่ สีขาวนี่คือเต้าหู้นะครับผม และข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบ มากนะครับผมก็คือ เราจะได้เห็นลูกปลาชัดมากนะครับ เพราะถ้าเกิดมันไม่มีไอตัวที่ให้เต้าหู้เนี่ย เวลา ผมมาหาลูกปลาเนี่ยยกตัวอย่างนะครับผม บ่อนี้ผมยังไม่ได้ใส่ไปนะฮะ นี่นะครับผม เราจะมองหาลูกปลายากมากนะครับ ดูกันจะชัด แน่ หาไม่เจอนะครับผมมันอยู่ไหนส่วนมากมันจะว่ายลงมาอยู่ก้นบ่อนะครับผมแต่ถ้าเวลาเรามีไอ้พวกนี้นะครับผม นี่นะครับ มันก็จะเป็น ที่รวมตัวของแก๊งลูกปลานะครับ เราก็ดูง่ายขึ้นว่า เป็นไงลูกปลา ฟอร์มดีไหมสุขภาพดีไหมอนาคตไกลหรือเปล่านะครับ <laughs> เห็นไหมฮะมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับผม อาหารกินหมดหรือยังเราก็เติมได้เรื่อยๆนะครับผม หมดแล้วเราค่อยๆเติมนะครับ แนะนำนะผมเวลาใส่เนี่ยไม่ต้องมากนะครับผม ใส่ปริมาณพอเหมาะนะครับ อย่างเช่นบ่อนี้เนี่ย ลูกปลาประมาณ อายุประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับผมก็ นี่ประมาณนี้นะครับผมใส่ไป ถ้าลูกปลายังเล็กอยู่ก็ใส่ลงไปนิดเดียวนะครับผม นี่นะครับ นวัตกรรมนะครับ <laughs> ที่จริงชาวบ้านเขาก็ทำกันมาอยู่แล้วนะ <laughs> โอเค เป็นยังไงบ้างครับผม <laughs> วันนี้ก็มาพูดนะฮะมันไม่ใช่นวัตกรรมอะไรแปลกใหม่นะครับผม พี่ๆน้องๆในวงการเขาก็ใช้กันนะครับแต่ก็อยากรู้ลืมบอกไป มันขายอยู่ร้าน 20 บาทนะครับผม อันนี้ขายอยู่ร้าน 20 แต่อันละ 10 บาทหรือ 5 บาทประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ท้องที่ท้องถิ่นนะครับผมหาซื้อได้ง่ายนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับผมใช้ดีอยากบอกต่อนะครับผม <laughs> เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย